ลำดับตอนนี้ไปก็จะขอนำโทษทางการละเมิดพระวินัยมาพูดกับบรรดาเพื่อนบรรมชิตทั้งหลายแต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องโทษทางวินัยก็ขอเตือนว่าที่ท่านทั้งหลายบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา มีพระบาลีบทหนึ่งว่านิพานสสะชิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอทำผ้ากาสาวพัดให้แจ้งเพื่อพระนิพพานขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานนี่การจะทำเพื่อระนิพพานให้เขาแจ้งได้แล้วก็ต้องมีจารณะสิบห้าสมบูรณ์แบบมีบารมีสิบสมบูรณ์แบบ มีพรมิหารสี่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีอิทธิบาทสี่สมบูรณ์แบบการจะสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบเพียงใดท่านไปหาข้อศึกษาออกพระคัสเศษมีไปแล้วไปรับมาคือไปซื้อเข้ามาแล้วมาฟังแล้วซื้อหนังสือมาดูก็ได้สําหรับโทษการละเมิดพระวีน,นัยนี่ความจริงมีโทษหนักแต่ถ้าว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่สอน ผมก็ไม่โทษครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่รู้เพอ,อครูท่านไม่สอนมาการที่มีโทษทามพระวินัยก็หมายถึงว่าตกมารกบ้างเกิดเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสติเฉานบ้างความจริงเรื่องนี้มีมาในพระไตรปิฎกคือในพระวินัยปิฎกนั่นเอง เป็นของไม่ยากทำไมจึงไม่มีใครค้นความมาสอนกันแล้วก็มักจะสอนกันบอกว่าอบัตรเล็กน้อยปลงตกคำว่าโปรอาบัตรนั่นมันเป็นการยับยัง้งการกระทำความชั่วต่อไปเท่านั้นส่วนที่ชั่วไปแล้วมันก็ชั่วแล้วมันจะกลับคืนดีมาอีกไม่ได้สมมติว่าถ้าเราไปคลักไปขโมยของของบุงคคลอื่นเขา ในวันต่อมาเราก็เลิกรักเลิกขโมยไอ้โทษที่รักที่ขโมยของของเขานะ่ะมันหมดโทษแล้วได้ยังทางกฎหมายเขาให้ไหมเขาเขายกโทษให้หรือเปล่าความจริงมันก็เปล่าข้อนี้มีประมาณชั้นใดการละเมิดโทษในทางพระวิน,นวัยก็เหมือนกันละเมิดแล้วทศทางแสดงอบัตแสดงอําบัตก็ไม่ได้รู้ภาษาอะไรเลย ว่ากันส่งเดชไปอย่าลืมว่าสันแดงแล้วถึงแม้ว่าถ้าสันแดงแล้วทําถูกส่วนที่เสียมันก็เสียไป <c oughs> ดูตัวอย่างท่านพระท่านพระกบินเป็นต้นนั่นเป็นหน่วยหนึ่งนี่กลยกหน่วยหนึ่งที่มาในพระวินัยปีดกให้กล่าวว่าเป็นเปรตของมันไปชิดคือเปรตพระเป็นอันว่าพระมหาโมคคลานะ ท่านจำบรรษาอยู่ยน์บนยอดภูเขาพิเจกูดพวกเราก็รู้แล้วนี่ว่าท่านองค์นี้มีทิพยคุยานเป็นพิเศษเป็นผู้เลิศในทางฤทธิในวันหนึ่งท่านลงมาบินทบาทกับพระคณะเดี๋ยวท่านเห็นเปรตเข้าท่านก็มีอาการยิม้มตามเรื่องราวในพระวินัยนี่ตอนนี้ท่านเจ้าคุณ นี่ท่านกล่าวไว้ไว่าอย่างไงท่านลอกพระวินัยมาผมยังไม่ได้อ่านสํานนนของท่าน <c oughs> ดูสํานนนของท่านก่อนท่านบอกว่าสมัยต่อมาท่านพระมหาโมคัลลาณนะองค์พระราารอรหันต์ผู้มีที่ปจักษุขได้เห็นเปรตซึ่งมีรูปร่างเป็นพระแล้วเปรตมีรูปร่างเป็นพระภิษุนีเปรตมีรูปร่างเป็นสักสิกมานา เปรตมีรูปร่างเป็นสัมมนเนรีเปรตที่มีรูปร่างเป็นสัมมนเนนเปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหาดและก็แถมมีบาดมีจีวรมีปรคเอวของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นอาพรทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดรูปก,กรทั้งหลายเหล่านี้ละหมดเป็นไฟลุกโชดช่วงเผาตัวอยู่ตลอดเวลา เป็น่ว่าไฟของสภาพเปลดไม่มีอาการดับเปลดเหล่านั้นก็ได้แก่ส่งเสียงร้องคลนคางดิ้งกลิ้งเกลือกวอากาศไอเขาไปกลิ้งกเาากลืกลอตัวอากาศในเขาไปบวอากาศได้เขาก็กลิ้งบวกอากาศได้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านได้กล่าวตอนนี้ตามพระสูตรเมื่อพระโมกัลานะแย้ม ยิ้มนะแย้มนิดๆเพราะว่าพระที่ท่านทรงคุณธรรมพิเศษเวลาคุยกันยิ้มก็ยิ้มอีกอย่างหนึ่งเวลาเดินไปเฉยๆเกิดยิ้มขึ้นมาบางทีพวกเราจะคิดว่าอง์นี้น่ากลัวจะสติสตังไม่ดีอยู่ๆแล้วก็ย่องยิ้มมาเฉยๆไม่บ้าก็บอแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น การยิ้มของท่านจะเป็นการสแสดงออกว่าท่านพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกรณีพิเศษเแล้วฉะ <c oughs> นั้นในเมื่ออกักสาวกเบืองซ้ายขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแย้มยิ้มขนาดนั้นพระรัตนนาทึ่เป็นเพื่อนกันเดินไปด้วยกันจึงได้ถามว่าท่านโมกขลานะยิ้มเรื่องอะไร ท่านพระโมคคัลลานะก็บอกว่าเอาเก็บไว้ถามเวลาที่เราเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไใจตอนกลับมาจากบิณฑบาตฉชันข้าวแล้วองค์สมเด็จพระประทิบแก้วออกรับแขกเทศโปรดพุทธบ,บริษัททั้งพิสุพิสุนีอุบาสกอุบาสิกาสมณเณรสมณเณรีนางสิกขมานาสำหรับนางสิกขมานาน,านี้ท่านหลายอาจจะแปลกใจ สิกขานาก็คือสมเณรสมณเณรผู้หญิงสมณเณรผู้หญิงนี่บวทยังไม่ถึงอายุ18รักษาศิน10พอเข้าไปถึงอายุ18แล้วเป็นสิกขานารักษาศิน6อย่างเคร่งครัดเรียกว่าผิดนิดเดียวให้ศึกทันที <c oughs> ไม่มีการต่อสินกันแล้วไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ ขัะในการถึงเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเสด็จออกโปรดบรรดาพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าคือองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทงเทศสอนบรรดาประชาชนจบ <c oughs> ในเวลานั้นพระมหาหมกกนลาจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทูลถามถึงเรื่องราวของเปรตพระเปรตพิสุณี เพือเปรตพระผู้ชายเปรตพระผู้หญิงเปรตเนนผู้ชายเปรตเนนผู้หญิงเปรตสิกขานนาเป็นต้นว่าที่มีบาดจีวรนัรวคตเอวไฟลุกโชนไหม้ไปทั้งตัวเธอก็ดิ้นร้องปิดเครื่องไปนั้นร้องไปในอากาศกลิ้งไปกลิ้งมาไฟมันก็ไม่ยอมดับใช้เวลาเท่าไหร่ไฟมันก็ไม่ดับ จะถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้มีกรรมอะไรพระเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้ทรงตรัสก,กับบรรดาพิสุทธ์ทั้งหลายว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายในการก่อนบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านี้ก็เกิดเป็นมนุษย์ที่ว่า การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ถือว่าเ็นโอกาศที่ป็นโอกาศที่ประเสริฐที่สุดเขมีกฎที่จะสร้างความดีได้สร้างความชั่วก็ได้ถ้าผมจะบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดมีโอกาสที่จะสร้างความดีได้แต่ความจริงมนุษย์เขาไม่ได้สร้างแต่ความดีนี่เขาสร้างความชั่วกันกระทมไปถ้าไปพูดเรื่องความดีเข้าบันทีเขาจะเกลียดน้ำหนาเอา จานั้นยิ่งของบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดมีโอกาสสร้างทั้งความดีและความชั่วใครสร้างความดีก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ใครสร้างความชั่วก็ไปสู่ไบยภูมิทั้งกล่าวว่าในที่สุดเมื่อเขาทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา <c oughs> ในศาสนาของพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าพระพุทธกสบ บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นได้ฟังธรรมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงโปรดก็มีความเรื่มใสตั้งใจอุปสมบทบรัญชาเป็นบิสุเป็นบิสุณีเป็นสิกขมานาเป็นสมมณีนิสมมณรีด้วยความเรื่มใสจริงๆตั้งใจว่าจะประพฤติดีประพฤติชอบเหมือนเหมือนกับบันที่บรรดาพวกเราบวชกันอยู่เวลานี้ แล้วก็เหมือนเหมือนกับที่ท่านพระกบินบวดก็เหมือนกันที่ชายท่านพระกบินตัวท่านพระกบินแม่พระกบินน้องสาวพระกบินเวลาบวชก็บวดได้ความเรื่มใสแต่บวเข้นมาแล้วกับเมาลาบเมายศเมาสนเสริญเมาสุขสำหรับท่านพี่ชายเท่านั้นที่เมาทำเมาทำก็เตยทำตนซะเป็นพระอรหันต์ไปเมาหนัก เปราวเมาไม่สั่งเมาความดีถึงที่สุดเป็นที่ควรบูชาแต่ว่าพระกบ,บินท่างกับเมาความเลวแม่กับน้องสาวก็พลอยพลอยเมาไปด้วยท่านก็เลยไปลเ,เวจีมาหามรกนี่คณะนี้ก็เหมือนกันที่จะพูดถึงนี่ก็มีความเมาความดี เห็นองค์สมเด็จพระจนาสีแสดงวัมเทศนาเป็นที่จับใจพอใจในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระจนวร์ก็อยากจะบวชเข้ามาสร้างความดีจึงขอบวชในศาสนาขององค์สมเด็จประจนาสีมีพระนามว่าพระพุทธกัลปศ์ในระยะต้นประพฤติพระธรรมวินัยดีมากเคร่งครัดมัธยัตมีระเบียบเป็นอันดี แต่พอนอนนานเข้าความเชื่องไม่เกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าการเป็นพระนี่มันก็ไม่ต่างกับคนมีความรู้สึกเท่ากันนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเสียแล้วสร้างความทนงรูปประการต่างๆเห็นว่าบัตรเล็กน้อยสแสดงได้ก็เลยละเมิดมรนดะตั้งแต่สังคารดิเศษสังคารดิเศษนี่ก็เรียกว่าอยู่กรรมได้ ถ้าทำสังฆารดีเศษแล้วถึงปีก็ไปอยู่ไปอยู่กรรมที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอยู่กรรมเ,าเร็าล้วกันนะ <c oughs> อยู่ปริวาสกรรมเริ่มละเมิดบัตินิสสกีปยิตีปยิตีทุกข์กทุกภาสิทธ์เพื่อนอกจากสังฆาดีเศษถือว่าสแสดงอบัตตกอย่างที่พระถือในเวลานี้ นี่ละเมิดแบบนี้เป็นปกติเป็นการเห็นผิดประพฤติผิด,ผดเมื่อประพฤติผิดรมผิดวินัยมีอาจาระคือมีความประพฤติชั่วช้ามากไม่นำพาที่จะประพฤติปฏิบัติตามกระแสพระพุทธดีกาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน การประพฤติตามพระธรรมวินัยพระธรรมนี่เรามีสอนกันอยู่แล้ววิน,นัยนี่ความจริงต้องว่ากันทุกสี่ขาบทจะไปลดสีขดส่ขาบทใดสี่ขาบทหนึ่งไม่ได้เวลานี้ผมให้อภัยอยู่หนึ่งสี่ขาบทคือข้อที่เรียกว่าจับปรูปิยะในนิสกีปาจิตตีการรับเงินเนื้อทองถือว่ามีความจำเป็นไม่มีใครเขาให้อภัยกับพระ เราก็จําเป็นจะต้องรับรับไปเถอะแต่ว่าใจจงอย่าติดจงอย่าคิดว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐีเราจะมีศักดิ์ศีเพราะเป็นคนมีเงินมีทองมากเมื่อได้เงินได้ทองมาแล้วก็ใช้จ่ายตามกิจอันงคนแกษตรวิสัยนั่นเหลือจากนั้นเอาไปสร้างส่วนสาธารณประโยชน์ไปเลี้ยงเพื่อนพระเดวยกันซ่อมแซมกุณดีวิหารสงเคราะห์คนป่วยไข้ไม่สบ,บาย สงเคราะห์บุคคลที่เกิดทุพพกภัยมีน้ําท่วมไฟไหม้ดินถลนแรงเป็นต้นเมื่อเขามีอันตรายเกิดขึ้นเราไปสงเคราะห์ได้อย่างนี้เป็นความดีและก็ควรจะทําอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพวกนี้ไม่ได้ทําอย่างนั้นเป็นนักสะสมบ้าในลาบสะสมลาบบ้าในยศแบ่งยศมีอารมณ์อิจฉาดิสียาไม่ประพฤติอยู่ในพรม พรมิหารสขาดบารมี 10, ขาดจรณะ 15, ขาดพรมิหาร 4, แล้วก็ขาดอิทธิบาท 4. รวมความว่าท่านผู้นี้ขาดหมดแต่ความไม่จริงว่าขาดนี้อาจจะขาดไม่หมดที่สิ่งที่ว่ามานี้ทั้งหมดถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นปัจจัยให้เกิดในนรกก็เป็นเป,นปรต อ,องค์องสมเด็จพระบรมราชเอกเชทรงงตัดอย่างนี้แล้วสมเด็จพระบาทีบแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าพิกวีดูก่อนพิสุทั้งหลายขันบุคคลผู้นี้ตายจากความเป็นคนแล้วก็ต้องไปไม่อยู่ในนรกขุมใหญ่สิ้นการนานไม่อยู่นานแสนนาน ตอนนี้หลังจากนั้นเมื่อศาสนานี้หมดขึ้นมาสิ้นศตวรรษหนึ่งก็สิ้นพุทธกาลหนึ่งคนพวกนี้ก็ขึ้นมาจากนรกเมื่อขึ้นมาจากนรกแทนที่จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็มาเป็นเปรตอำนาเจเศษของกรรมชั่วที่ยังมีอยู่จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตอยู่ในสมัยนี้ก็เป็นเปรตประเภทที่มีทุกแสนทุเรศอย่างยิ่ง คือสภาพของเขาเป็นพระบังเป็นพระผู้ชายเรียกว่าพิสุสภาพเป็นพระผู้หญิงที่เรียกว่าพิสุณีเป็นภาพของศิก์ขบานาคือสมัมเนนผู้หญิงที่บวชตั้งแต่อายุสิบแปดกินไปเป็นภาพของสัมเนรคืนเนนผู้ชายเป็นภาพของสมนเนเเงสมนเณรีคืนเนนผู้หญิงถูกไฟเผาได้รับความร,าร้อนส่งเสียงร้องอยู่อยู่แบบนี้ ก็เพราะว่ากรรมชั่วที่ตัวเองไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศา,ศาสดาสัมมา,ส,าสัพพธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนรวมความว่าบวชเข้ามาแล้วบวชเพื่อการหลอกลวงอันนี้เวลายังเหลืออีกนิดหน่อยจะหาเรื่องมาพูดกับท่านมันจะจบหรือไม่จบก็จะพยายามเร่งรัด ก็ดูเอาเรื่องเล็กๆนะมาตอนนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเปรตเหมือนกันขอเล่าเรื่องไปเลยคือในเขตพาราณสีท่านกล่าวว่ายังมีกษาบดีผู้มีทรัพย์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เลื่อมใสในพระบวรและพุทธศาสนาได้สร้างอารามถวายเป็นที่อยู่ขบรนดาพิสุสงอารามหนึ่ง และก็นีมนพระบิณฑบประจำตระกูลของตนไปจำไป,ไปเป็นเจ้าวาดคราวนั้นก็มีพระบิสูหลายรูปเดินทางมาจากชนบทแดงไกลและยังเข้าไปขออาศัยพักอยู่ในวาดนั้นชนทั้งหลายต่างก็มีความยินดีมีความเรื่องสายศรัทธาเพราะพระองค์นี้ท่านมีจริยาดีก็พากันบำรุงพระบิสูบตต่างๆเพื่อต่างถิ่นนะ บำรุงพระบิสุขแขกที่มาจากต่างถิ่นด้วยเจตปัรารณ์นี่งเป็นอันมากทําให้อาคันดุกะเหตุทัพระทีมาต่างถิ่นได้รับความสะดวกสบายไม่ขัดสนยังคิดจะพักจุดใดวาดนั้นนานแต่ว่าท่านเจ้าว่ายเกิดความไม่พอใจด้วยคิดไข้เผือไปว่าลาบสก,การะทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเรา เกิดขึ้นในวัดของเราหากไม่ให้เราแล้วพิสูจน์เหล่านี้จะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แม้ว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็จะเกิดความไม่สบายจะไม่ยอมให้อยู่อย่างสบายๆหรือว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็จะแยกแยงลาบไปเราก็จะไม่มีความสุขยิ่งคิดว่าถ้าอยา่าอยากอะไเลยถ้าเป็นอย่างนี้เราจะต้องให้พิสูจน์ทั้งหลายเหล่านี้ออกไปเสียจากที่นี่ เมื่อมีอารมณ์คิดนิสัอยอย่างนี้แล้วก็เริ่มดําเนินนโยบายที่จะขับไล่พิสูตรทั้งหลายเหล่านั้นออกไปสิจากาวัดจริงเข้าไปหาท่านผู้สร้างวัดคิดจเจ้าของวัดคือกหาบุญดีผู้มีทรัพย์มากแล้วก็กล่าวว่ากล่าวโทษพระคันธุกะต่างๆนานา,นา,นา,นานความจริงพระคันธุกะพวกนี้เป็นพระอรหันต์นี่กรรมหนัก พระอาหารหันต์และพระอริยะนี่ท่านอยู่ที่ไหนสร้างความเลื่อมใสแก่คนมากเพราะท่านเป็นผู้ไม่สะสมนี่เรื่องก็มีความต่อมาว่าแล้วก็บอกความประสงค์ที่ตนไม่ปรารถนาใช่พระพิสุลเห่านั้นอยู่ท่านก็หาบุญดีคนหูเบาเจ้าของวัดขึ้นได้ฟังพิสุของตนมาว่าให้เชื่อก็เชื่อจึงได้รีบไปยังอาวา แล้วก็ออกปากขับไล่พิสุทธิ์สงนั้นหลเหล่านั้นให้ออกไปจากวัดของตนเมื่อเห็นพระสงฆ์ยังไม่ออกไปตามคำสั่งก็ยังชักช้ายอยู่ก็ด่าบ,บ้างว่าบ้างตามภาษาคนที่มีโทสะจิตคือมีอารมณ์ร้อนโทสะจริตด้วยอำนาจแห่งอกุศนุนกรรมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนี่ด่าเพียงครั้งเดียวนะให้เขาดับขันไปถึงแก่ ชีวิตคือตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตอยู่ในหลุมแห่งหนึ่งนิ่ดาหนเดียวเกิดเป็นเปรตมาอยู่ในหลุมอุจาระต้องทนทุกขเวทนาเป็นเปรตอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานครั้งหนึ่งพระมหามุคนลานะองค์พระราหันหน้ากรสาวกเบื้องพุ่งเป็นกรกสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินผ่านมาทางนั้นเปรตก็หั่นบดีผู้มีทรัพย์มากจึงโผล่ขึ้นมาจากหลุมอุจาระเพื่อให้พระเทระผู้มีทิพยจักรุเห็นขั้นเบเถระเจ้าเห็นเปรตแล้วจึงถามเทระว่าจึงถามว่านี่ท่านเป็นใครโผล่ขึ้นมาจากหลุมคูดให้เราเห็นเช่นนี้ ท่านร้องควรครางอื้ออึงว่าทำไมท่านเคยทำกรรมชั่วอะไรไว้ตั้งแต่สมัยที่เป็นมนุษย์เปรตก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าว่เจ้าเป็นเปรตเปรตที่ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสเพราะทำกรรมมันชั่วชาติลามกไริมากจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในโลกนี้นี่ท่านบัมหาโมกลานะก็ถามต่อไปว่าดูก่อนเปรต ท่านได้ทากรรมอะไรไว้หรือว่าได้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมด้วยการทําได้กายกล่าวด้วยวาจานึกในใจหรือผลกรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ประสบแก่ท่านในขณะน,นี้เปรยก็ตอบว่าท่านโยค่าในชาติก่อนอข้าพเจ้าเป็นขา้าพบนีผู้มีทรัพย์มากมีพิสุรูปหนึ่งเป็นเจ้าวาดัดอยู่ในวัดที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ ท่านมีความประพฤติเสียตนีในตระกูลมีใจกันด้างมีใจกันด้างนะแล้วก็ชอบด่าชอบปฏิพาทด่าพระลูกวัดใี่ผมนี่ถูกมัหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้มายกโทษอาคันธุกาพิสุทั้งหลายที่เรีอนของข้าพเจ้าหาว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเลว ข้าพเจ้าฟังคําของไปสุผู้เจ้าวาดนั้นแล้วก็กลับไปด่าพระคันโกะให้ถอยออกไปจากไปจากวัดผลนิ่งกรรมชั่วด่าพระครั้งเดียวเพียงเท่านี้ข้าพเจ้าจึางต้องมาตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเปรตในหลุมคูดอย่างนี้พระมาหามุก,กันและกันนานนานานักก็ถามต่อไปว่าดูก่อนเปรตก็พิสุจน์เจ้าวาดที่เข้าไปสู่ตระกูลคือพิสุท์เจ้าวาดองค์นั้น ซึ่งเป็นคนที่มีปัญญาสามคือไม่มีปัญญาดีเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้ข้าดำลายขันตายไปแล้วไปสู่ภูมิไหนเปรดนี่ก็ตอบว่าข้าแต่พระคุณเจ้าบัดนี้ข้าพาเจ้ายืนอยู่บนทิศตะเขาไม่สุ่ผู้มีกรรมลามกนั้นเธอมาเกิดเป็นเปรดในหลุมคูดคือหลุมอุจาระหลุมเดียวกัน อยู่ที่ใต้เท้าของกระผมเป็นเปรตบริวารของกระผมนี่นไงเวละเป็นเจ้าวาดแล้วให้ทาย,ยกไปยืนบนหัวก็ในสมัยที่เป็นเปรตข้าแต่ไปคุณเจ้ามนุษย์ทั้งหลายพากันถ่ายมูทถ่ายคตรลงมาในหลวงคตรนี้คือถ่ายอุจาระปรัสสวะมาไออุจาระปรัสสวะทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นอาหารของข้าพเจ้า เล้วงเมื่อข้าพเจ้ากินอุจาระแล้วถ่ายอุจาระออกสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไหลลงไปเปรตเจ้าวาดเก่าก็กินอุจาระเข้าไปเจ้าอีกทีหนึ่งเป็นภักตานเมื่อพระมหาบุคลานะเทระเจ้าได้สดับคําของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มีใจกรุณาแต่ได้ว่าไม่รู้จะทาเดยการใดช่วยได้ยังไงเมื่อกรรมของเขาทําอย่างนั้น เป็นนั้นว่าก็ชกายก็กล่าวคำอำลาแล้วก็เดินทางต่อไปอรบันดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรทั้งหลายจงจำไว้ให้ดีนะว่าการบวชเข้ามาในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้อย่าถือเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องกันตัวมันจะมีโทษหนักทั้งนี้เพราะอะไรก็ดูตัวอย่างเปรตทั้งหลายเหล่านี้ที่เล่ามา เรื่องนี้ผมไม่ได้แต่งขึ้นมีมาในพระไตรปิฎกคือในพระวินยัยยปิฎกหากว่าท่านนังหลายมีความสงสัยใครอยากจะทราบว่ามีจริงหรือไม่จริงก็ขอบรรดาท่านนังหลายไปพิสูจน์เองในพระวินัยปิดกเล่มหนึ่งมีอยู่แล้วนี่เป็นกระแสวัสดธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วฉะนั้นขอท่านนังหลายที่อุปสมบทบรรยชาเข้ามา เห็นถ้าว่าจะทนไม่ไหวก็รีบสึกปษะะาก่อนเรื่องระเบียบเรื่องวินัยเป็นมีความสำคัญในการท่านลงตัวจงอย่ามีแกท่านหลายจงเป็นผู้มีสติใช้ปัญญาพิจารณาเสมอจงอย่าทำอะไรตามความอารมณ์ที่เราคิดว่ามันดีก่อนที่จะคิดประเภทนี้ก็ต้องดูซะก่อนตามระเบียบ สิ่งที่สำคัญก็คือ 1. นึจรณะ 15. ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน 2. บารมี 10. ต้องมีอารมณ์ให้ครบถ้วน 3. อิทิบาสตบ 4. า 4. ต้องมีครบถ้วน 4. พรหมวิหารสี่เตอครบถ้วน 5. กรรจัดนิวรณ์ให้ได้ 6. กทรงฌานให้เป็นปกติ 7. เห็นธรรมดาของขันห้าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้ว ก็ต้งขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พลผลจงมีแด่บรรดาเพื่อนสาธรรมิกับทุกท่านที่รับฟังสวัสดี